สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มีพัสดุเข้ามาจำนวนสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับของไปรษณีย์ส่งมาสามชิ้นนะครับน่าจะสามชิ้นนะแล้วก็ของเคอรี่นะครับก็เคอรี่ก็จะมีเคอรี่ก็จะมีตามนี้นะครับตามนี้นะครับอ่าปิดตรงนี้ไปแล้วกันอ่าเคอรี่ก็จะมีสองชิ้นนะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้แกะกล่องสี่ชิ้นนะครับก็คือเป็น อี พี แกะกล่องโอนตังนะครับนี่เยอะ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 มากนะครับต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ทำตามกติกาส่งพระมาทางไลน์นะครับถ้าผมสนใจก็คุยกันเรื่องราคาถ้าราคาโอเคก็ค่อยส่งมานะครับนะนี่ก็จะเป็นหนังสือนะครับหนังสือเล่มเล็กนะครับรับเล่มละแปดร้อยบาทนะครับอ่ะโอเคไปชมกันเลยครับว่า อี พี โอนตังของเราเนี่ยนะครับวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับแกะกล่องโอนตังแกะปุ๊บเช็คพระปั๊บแล้วก็เดี๋ยวโอนตังให้ท้ายคลิปเลยนะครับไปชมกันครับ
โอเคครับ มาเริ่มจากชิ้นแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นซองพัสดุนะครับ อันนี้แพ็คแพ็คมาง่ายๆ แต่ผมดูแล้วน่าจะโอเคและแน่นหนาดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แพ็คมาอย่างดีหลังจากเปิด อี พี ที่แกะกล่องบ่นไป แกะไปบ่นไปให้พี่ๆได้ได้ชมกันก็แพ็คกันมาอย่างดีนะครับกันข้าวของชำรุดเสียหายนะครับโอ้อันนี้มีอะไรเนี่ยบัตรอะไรส่งมาด้วยเอ๊มีบัตรจีพระด้วยเดี๋ยวมาชมกันครับว่าเขียนไอ้นี่มาปะโอ้พี่พี่แกไม่ได้เขียนไอ้นี่มานะฮะอ๋อน่าจะหมื่นสองนะครับองค์นี้รอบที่แล้วก็บอกหมื่นสองมาแล้วอ่ะเดี๋ยวโทรหาพี่เขานะครับโอ้โหไม่เขียนเบอร์โทรมาด้วยยากเลยครับทีนี้ไม่เขียนเลขบัญชีไม่เขียนเบอร์โทรมาด้วยนะครับยากเลยนะครับเป็นเหรียญเจริญพรนะครับก็พี่ตามเอานะพี่อันนี้น่าจะเป็นบล็อกตัวตัดนวะนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับอ่ามีมาพร้อมบัตรจีพระอ่ะจริงบัตรแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องส่งมาก็ได้นะพี่นะบัตรเนี่ยพระแท้อยู่แล้วนะครับบัตรไม่จำเป็นต้องส่งมาก็ได้อ่ะนี่ตามบัตรนะครับโอเคก็เป็นหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมตามหาเจ้าของนะไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะครับนะก็พี่วันเฉลิมอ๋อมีเบอร์โทรโอเคโอเคโอเคมีเบอร์โทรเดี๋ยวโทรตามครับโอเคโอเคนะโอเคครับป่ะอันนี้มันคงไม่ต้องดูแล้วมั้งมันดูง่ายอ่ะนะครับดูง่ายฮะดูง่ายโอเคน่าจะเป็นหมื่นสองนะครับชุดแรกองค์นั้น เก้าพัน นะครับ เก้าพันห้าร้อย เออไม่ใช่ เก้าพัน ก็พูดไปต่อไปครับกล่องที่สองฮะขออนุญาตแกะอย่างนี้เลยนะครับกล่องที่สองนะครับมาครับปาบ ป้าบจริงๆแล้วพี่น่าจะเขียนเลขบัญชีมานะกล่องแรกเลขบัญชีกับยอดเงินที่เราตกลงกันอ่ะมันจะได้คุยกันแบบง่ายๆนะครับมันจะได้ผมผมแกะปุ๊บผมจะได้โอนเงินให้ไงเพราะว่าผมต้องมานั่งตามนี่นี่ถ้าถ้าถ้าแบบนี้โอเคเห็นไหมพี่เขาเขียนเลขบัญชีแนบมาเนี่ยถ้าแบบนี้มันโอเคพี่เลขบัญชีแนบมาปุ๊บอ่าแล้วก็อ่าเห็นไหมยอดเงินเห็นไหมฮะยอดเงินนะครับพี่เขาเขียนมา
Okay.
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเนี่ยเห็นไหมพี่อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยพี่เขาเขียนมาอันเนี้ยมันจะดูง่ายนะครับมันจะดูง่ายเลยมันจะดูง่ายเลยว่าแล้วก็เขียนเลขบัญชีมาเห็นไหมดูปุ๊บก็โอนเงินได้เลยไงมันไม่ต้องไปตามหาเพราะว่าของผมเนี่ยข้อความมันเยอะนะครับมันก็ต้องกลับไปรื้อหากันอีกนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเหรียญหนึ่งเจ็ดนะครับนี่นะครับเหรียญหนึ่งเจ็ดนะสภาพก็ใช้ได้อยู่นะครับ
Wow.
โอ้เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะโอเค หมื่นสามพันห้าร้อย หูขีดห้าแตกโอเคเดี๋ยวผมโอนให้พี่เขานะครับ หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยง่ายๆนะฮะง่ายๆแกะกล่องแบบแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับดูเช็คพระแกะกล่องแป๊บเดียวเช็คพระเดี๋ยวโอนเงินให้เลยนะครับนะอันที่สามอ่ามาดูพี่เขากันนะครับอันที่สามขออนุญาตสักครู่นะอ่านี่พี่เขาเขียนมาเหมือนกันครับกติกาเราต้องคุยคุยราคากันเสร็จแล้วก็เขียนราคามาแล้วก็เขียนเลขบัญชีมานะครับผมจะได้โอนเงินให้ได้ง่ายๆนะพี่นะน่าโอเคอันนี้เทพประธานพรเนื้อเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอันองค์นี้ผมเคยซื้อมา หมื่นหกพัน นะเทพประธานพรเนื้อเงินเห็นไหมเขียนมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวจะได้โอนตังค์ให้พี่เขาเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะว่าเนื้อเงินเปล่านะครับทางเนื้อเงินผมจะได้โอนให้นะครับถ้าเกิดเป็นทองดงทองแดงอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ ชุบเนี่ยแพ็คมาอย่างดีครับขอบพระคุณมากนะครับที่แพ็คมาให้กันพระชำรุดเสียหายนะครับเราจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบกันซื้อกันปุ๊บโอนตังจบเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเนื้อเงินนะครับดำๆหน่อยนะฮะไม่น่าจะรอด หมื่นเก้าพัน นะไป หมื่นเก้าพัน รอดนะพอไม่ลานอ่ะโอเคถือว่าใช้ได้ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่ะโอเคครับถือว่าใช้ได้ฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็ถือว่าสวยนะครับอ่าผมถือว่าสวยเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับก็คือสมราคานั่นแหละนะครับเราอาจจะขายสัก หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับก็กำไรสัก สองสามพัน ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวประมูลลงหน้าเฟซหนึ่งร้อยบาทนะพี่นะโอเคจบนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเขียนมาเรียบร้อยนะครับเราเดี๋ยวเราโอนให้ไล่โอนให้เลยแต่เจริญพรบนนี่คงจะหายากนะ <laughs> เจ้าของเขาคือใครอ่ะต่อครับ องค์ที่สามครับ ปาบ ปาบไม่ต้องอายหรอกพี่สมัยนี้นะครับเช่าพระไปถึงไหนกันแล้วนะครับ มัวแต่อายก็ไม่ได้กินนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะองค์ที่สามครับนี่ก็ส่งมานะครับอีกหนึ่งท่านนะครับอ่ะแพ็คมาอย่างดีเหมือนกันนะครับนี่เขียน เอ่อเลขบัญชีเขียนอะไรมาด้วยนะครับโอ้โหใส่กล่องเหล็กมาเลยต้องขอบพระคุณมากครับกรีดยังไงก็ไม่ขาดหรอกเนี่ยใส่กล่องมาเนี่ยนะครับโอ้โอเคครับอันนี้เหรียญอะไรเนาะอ่านี่พี่ก็เขียนมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตธนาคารกรุงศรีอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่เขาเขียนมาว่าธนาคารกรุงศรีแต่ไม่เขียนจำนวนเงินมานะครับเราก็เราก็ต้องตามอีกนะครับต้องตามอีกนะครับเพราะว่าวันหนึ่งผมรับเช่าหลายคนนะพี่นะครับต้องตามอีกนะครับเดี๋ยวจะดูพระก่อนว่าข้างในเป็นพระอะไร นะครับนะโอ้แพ็คมาอย่างแน่นหนาครับไม่ต้องห่วงถ้ามาอย่างนี้ถึงแน่นอนนะครับแน่นหนาแน่นหนาจริงครับอันนี้แน่นหนาจริงครับต้องขอบพระคุณครับไม่ใช่ว่าจะแกะยากสำหรับเรานะขอให้แน่นหนาไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในเป็นอะไรโอ้โอเคเป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่ง พระกิ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้กิ่งยานวิทยาคมนะครับอันนี้ทำไมผิวเกลี้ยงจังนะครับผิวเกลี้ยงจังเดี๋ยวขออนุญาตส่องตัวเลขแล้วก็ดูว่าแท้หรือเก๊นะผมจะได้โอนตังค์ให้ถ้ากิ่งยานผมจำได้ว่า หมื่นแปดพัน นะครับรับเช่าพี่เขา หมื่นแปดพัน นะครับอ่าโอเคนะโอเคโอเคครับห้า สองศูนย์ห้าโอเคสวยงามผมดูเป็นแท้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะได้จ่ายตังค์ให้พี่เขานะครับนี่นะครับผมดูเป็นแท้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจ่ายตังค์แน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเขียนสลิปอันนี้มาโอเคต่อไปครับต่อไปท่านที่ห้าก็จะเป็นหนังสือนะครับอันนี้เป็นเล่มเล็กนะพี่รับอยู่ถ้าสวยๆก็รับอยู่แปดร้อยนะครับถ้าไม่สวยก็รับห้าร้อยนะครับพี่ นะครับอ่า หนังสือแต้มแต้มโอเคโอ้โอ้พี่ก็เขียนมาด้วยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเขียนติดมาเลยเหรอเขียนติดมาเลยเหรอโอ้ยแล้วผมจะลอกยังไงเนี่ยมันจะไม่ติดหนังสือซะเหรอตายวันหลังเขียนติดซองมานะพี่โอ้ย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 อุ้ยแกะไม่ได้อ่ะอ้าวพี่เขาเขียนติดตรงนี้มาเลยนะครับเอาสติกเกอร์ปิดตรงนี้พี่วันหลังอย่าติดนะครับขออนุญาตเลยวันหลังไม่ติดนะครับแปดร้อยบาทวันหลังไม่ติดนะครับขออนุญาตเลยนะครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้แล้วกันโอเคนะพี่นะเป็นกาวเทปกาวติดมาเลยอ้าวไม่เป็นไรนะครับราคาไม่แพงไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่โอเคครับจบนะจบนะครับอ่า
โอเคครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี แกะพัสดุนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่โอนตังค์ให้พี่เขากันนะครับนะอย่าลืมใครมีพระหลวงพ่อคูณก็ส่งรูปมาดูทางไลน์ก่อนนะครับให้ผมดูก่อนนะครับว่าพระตรงตามตำราตามที่ผมต้องการหรือเปล่าถ้าพระตรงตามตำราเดี๋ยวผมจะรับเช่าแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงอยู่ไกลส่งพัสดุมาถ้าเกิดว่าผมอยากทำคอนเทนต์เดี๋ยวผมไปหาเองนะครับนะอยู่ใกล้ๆปะแวกปริมณฑลชลบุรีชลบุรีชนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปหาเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสะดวกส่งพัสดุให้ผมเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโอนตังไปไม่ต้องห่วงพระถึงพระแท้ได้ตังทุกคนพระไม่แท้ส่งกลับคืนไปนะครับนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปโอนเงินให้พี่เขาก่อนนะครับอย่าลืมนะครับส่งรูปมาเช็คกันครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ